แต่ว่าบอกเลยว่ารอดแน่นอนคันเฮ็ดมาเฮ็ดกล้วยแปลกเอาง่ายๆจังมาห้อยนี่ก็นอละแปดร้อยเนาะ
ครับ
จังตัวนี้ก็สามร้อยห้าสิบให้คิดคูณนอเอาโลดจ้ะคันขายได้หลายก็ได้หลาย
โอ้ ครับผมโอ้สามหวีสามเครือเลยนะครับเรื่องนี้สามเครือสามหัวปี
หลักๆก็สิเป็นกล้วยแปลกล่ะค่ะที่เฮ็ดให้เฮามีรายได้อยู่เลี้ยงตัวเฮาได้ตอนนี้
มีรายได้เลี้ยงตัวเขาได้
จ้า
แม่น
ย้อนกล้วยแปลก
แม่นค่ะ
แม่น
เมื่อนี้บ่ปันไดได้เกือบสามพัน
จ้า จ้าได้สองกล่องจ้ะ
โอ้
ส่งสองจังหวัดมื้อนี้
โอ้สุดยอดแห้งเลยครับเด้อกล้วยหินก็อยากได้
ใหญ่
กล้วยนี่อยากได้เบิดแล้วบ่แล้ว
แม่
เอาแช่วิธีการขายในเฮาปลูกแล้วเฮามีวิธีหลักการจังไดเนี่ยที่แม่ขายมีสวัสดีครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้น้องน็อตพาพี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมสุดยอดสวนกล้วยที่บ่ธรรมดาครับของคุณพ่อเอ๋ก้านศรี
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อครับพี่กัดแปลงมื้อนี้อยู่ไสครับพ่อ
ครับผม อ่าอยู่ท่ากันโทตำบลยางอุ่ม
ครับ
อ่าอยู่บ้านขบอนหมู่สาม
ครับ
ครับผม
โอ้จังหวัดกาฬสินธุ์
ครับ
นะครับเนาะสวนกล้วยพ่อนี่บ่ธรรมดาเลย
ครับ <laughs> แม่นครับ
หาหาเบิ่งยากแห้ง เอ้าผมแนมเบิ่งจะกล้วยเครือนี่มันก็บ่แปลกเด้พ่อมันมันต่างจากของคนอื่นอย่างไรคือที่ว่าบ่ธรรมดาครับ
อ่า คือกล้วยพันธุ์นี้เขาสิออกได้ตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าเครือสำหรับอยู่สวน
หนึ่งถึงเก้าเครือ
แม่นครับ
เครือคือกับแท่งหัวปีมาเก้าอันนี้นะครับ
อ่ามันมันมันสอดได้หลายรูปแบบนะครับ
ครับ
อ่าลางอันก็ออกมาอ่าปีไผปีมัน
ครับ
ลางแจก็ออกมาเครือเดียวสองปีสามปีสิก็มี
โอ
ค้รับ
โอ้คือภาพบ่ออกเลยว่า
ครับ
กล้วยที่มันออกมาต้นเดียวนี่เก้าเครือมันจะเป็นลักษณะใด
<laughs>
พ่อเคยได้สูงสุดเก้าเครือ
แม่นครับสำหรับอยู่สวนในเก่าเครือ
ครับ สายพันธุ์เนียงครับตัวนี้
อ่ามาห้อยหอมแฝดครับ
กล้วยมาห้อยหอมแฝดเด้อพี่น้องผู้ใดรู้จักฝากคอมเมนต์มาไว้แน่นะครับมีตัวอย่างให้เบิ่งบ่พ่อครับว่าเครือที่หลายกว่าหนึ่งเนี่ยมันสิเป็นลักษณะใดจังใดครับ
อ๋อมีครับเขาจะมีอยู่สามเครือกับสองเครือเดี๋ยวนี้ครับ
อ๋อมีสามเครือครับสองเครือ
ครับ
ครับมานี่เวลาอันนี้คือใหญ่สุดเขาแล้วบ่ความขนาดใหญ่ของเครือเขา
อ๋อยังครับอันนี้คือเขาสับหลายๆ
ครับ
ครับคือเขาไอ้สับนอเขาหลายมาบัดนี้เขาออกมามันบ่แข็งแรง
ครับ
ครับผมมันก็เลยน้อยน้อย
อ๋อเข้าไปมาสับนอเขาหลาย
ครับ แม่นครับแม่น
เครือก็เลยน้อย
แม่นครับ
เนาะครับเนาะ
ครับ
ฉะนั้นพี่น้องผู้ใดถ้าอยากได้เครือใหญ่ๆอย่าสับนอหลาย
ครับ
เด้อครับเด้อนี่ครับโอ้นี่บ่พ่อ
ครับผมเขาสอนได้หลายรูปแบบนะครับ
โอ้มันมันแมนอยู่บ่บ่แมนเอาตัดเครือกล้วยมาเสียบไว้บ่นี่ใส่เบิ่งด้วยครับ
อ่าลักษณะสิครับ <laughs> ครับ
โอ้แมนอีหลี <laughs> โอ้สามหวีสามเครือเลยนะครับเด้อนี่สามเครือสามหัวปี
ครับ ครับ
มันคือน้อยหลอดเด้อพ่อ
มันสับเขาหลาย
สับหลาย
แม่นครับ
ปกติถ้าออกสามเครือมาแบบนี้แล้วเขาจะใหญ่บ่ครับหรือว่าเขาจะเป็น
กะมันมันมันกะน้อยอยู่แต่ว่ามันกะอยู่ประมาณนี้นะครับ
ครับ
เออ
ก็ถือว่าใหญ่กว่านี้
แม่นครับถือถือว่าใหญ่กว่านี้
ครับผมปกติจะใหญ่กว่านี้แต่ว่านี่ซับ
แม่นครับแม่นครับ
ซับนอหลาย
แม่นทรมานเขาหลาย
<laughs> โอ้ทำลายเขาคักหลาย
ครับผู้ใดมาเห็นเพิ่นก็จะได้เพิ่นว่ากล้วยแปลกว่าซั่นครับ
ครับ
ครับ
โอ้เพิ่นมากล้วยแปลกก็เลยอยากได้
นั่นล่ะ แม่นครับ แม่นครับ
ปัจจุบันนี้ราคานอหนึ่งขายจังไดพ่อ
เอ่อได้นี่เท่าไหร่ไม่ใช่ครับ
ขายนอละแปดร้อยแต่ว่าโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งก่อน
ครับช่วงนี้หนึ่งแถมหนึ่ง
ครับผม
ครับ
ราคานอละแปดร้อย
จ้ะแต่ว่าหนึ่งแถมหนึ่งส่งฟรีทั่วไทย
แม่นครับ ครับ
โปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งนะครับเนาะซ้ำตกนอละสี่ร้อย
แม่นครับช่วงนี้ครับ แม่นครับแม่น
ส่งฟรีทั่วไทย
ส่งฟรีทั่วไทยพอ
พันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้สายพันธุ์แท้แน่นอน
สังเกตจ้ะสังเกตเบิ่งที่ที่หน่อยเนาะค่ะสังเกตเบิ่งที่มันหน่อยอันบ่มีนัวเลยเลยจ้ะ
ครับ ครับผม
มันโคตรรถ
สังเกตเบิ่งที่เขาออกสามเครือแต่ว่ามันเครือน้อยเพราะว่าซับนอหลาย
แม่นจ้ะซับนอหลายค่ะ
แม่นครับ
ครับก็เลยส่งผลให้เครือเขาน้อยรีบ
แม่นครับ
แม่นจ้ะ
โอ้ครับครับครับ
ลังเทียสับนอปุ๊บล่มมาเขาก็เห็นไหมดินแพ้ไว้สิครับ
โอ้
แต่ละมันก็เลยส่งผลให้เครือบ่แข็งแรง
แสดงว่านอนี่ขายดีแห้ง
ขายดีค่ะ
ใช่ดีครับ
ปัจจุบันนี้เขาจักปีแล้วครับกับการเฮ็ดสวนกล้วยแปลกแบบนี้ครับ
อืม
ปีที่สิบเอ็ดป่ะจ้ะ
ปีที่สิบเอ็ด
เห็นมา แม่นจ้ะสิบเอ็ดปี
แม่นครับ
กล้วยแปลกแบบนี้นะครับเป็น
จ้ะ
ครับ
อาชีพหลักเลยปัจจุบันนี้
เป็นอาชีพหลักเลยจ้ะ
แม่นครับ
โอ้ครับในในสวนปัจจุบันนี้มีสายพันธุ์อย่างไรไหมครับ
เลี้ยงเจ้าของได้เลย โอ้หลายอยู่เลยค่ะสายพันธุ์ไปสายพันธุ์อย่างเนี้ย
ครับ
สายพันธุ์ที่จำได้เนาะ
ตระกูลแปดกสิมีตระกูลแฝดกสิมีอยู่สองอย่างจ้ะกสิมีอยู่หอมแฝดกับ
อ่า
ครับ
ไข่แฝด
แม่น
หอมแฝดกับกล้วยไข่แฝดก็มี
แม่นจ้ะ
ครับแม่น
ว้ามันใหญ่แห้งดีเลยซ้ำคนเลยเด้อครับด้วยพี่นะครับ
ครับ
โอ้โห
อันนี้ยังหน่อยได้เนี่ย
ครับผม
ยังหน่อยได้เนี่ย
สามารถใหญ่กว่านี้ได้อีก
ใหญ่จ้ะประมาณสองอัน
ใหญ่ สองต้นเป็นต้นหนึ่งครับ
ว้าพี่นะ
จ้ะ
แม่นครับสองต้นเป็นต้นหนึ่ง
โอ้โหยังไปปลูกไว้ขางเงื่อนเนี่ยลมที่เงื่อนห่างเนี่ย
แม่น
ปลูกเที่แรกจะตกใจเนาะ
จ้ะ อันนี้มันนั่นรุ่นที่หลายคนจะต้นมันจะ
ปลูกเที่แรก
อันนี้ยังเข้ามาในสวนนี่คือกล้วยแปลกเบิดเลย
แม่นค่ะ
แม่นครับ
ครับผม
อันนี้ก็สิเป็นไข่แฝดสยาม
อันนี้กล้วยไข่ครับ
อันนี้กล้วยไข่
ไข่แฝด แม่น
แม่นจ้ะ
แฝดสยาม
เขาสองหนึ่งหกหกเครือสำหรับอยู่สวน
หนึ่งถึงหกเครือ
ครับผมหนึ่ง
จ้ะ
ต้นเดียวนี่นะครับ
ถึงหกเครือต้นเดียวครับ
โอ้แต่ว่าเสียดายมากรอบนี้บ่เห็นตัวอย่าง
แม่นครับ
ครับอันนี้ต่อมาอันนี้อีหยังครับนี่ครับ
ศึกษา อันนี้นิ้วมือนางจ้ะ
นิ้วมือนาง
จ้ะ
แม่นครับ
โอ้
ใหญ่แห้ง
ครับเครือเครือเขาส่งใหญ่ๆนะครับเนาะแล้วก็หน่วยเลี้ยวๆดี
<laughs> ยังยัง ยังน้อยมึงสภาพรถ
ครับตอนตอนนี้ขึ้นหนาแรงแห้งเบื้อง
มือนาง
<laughs> ครับ
น้ำต้นเบื้องก่ออะไรพี่น้องครับ
ครับ มึงก่อมึงห้อยขุดรถพี่น้องเอ้ย
เลี้ยวๆหลอดๆ
ครับ
จ้ะ
นะครับแต่ว่าเครือก็ถือว่าโอเคอยู่
จ้ะ
แม่นครับ
จุดเด่นของพันธุ์นี้คืออย่างครับ
ใหญ่ยาว
เครือใหญ่
ใหญ่เง่า
แม่นครับ
ทั้งใหญ่ทั้งเง่า
จ้ะทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งแปลกทั้งส่งก็สวยจ้ะ
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้แต่ว่ารสชาติเป็นไงเป็นแต่
กะเสียบอยู่จ้ะกะออกกันมันสิออกละมุนจักหน่อยจ้ะอันบ่บ่บ่แน่นปานใดแม่ค่ะ
เป็นลักษณะกล้วยหอมบ่ครับ
ฟูๆไหมค่ะเอาออกไปทางไข่ๆ
แม่น
ออกไปทางกล้วยหอมล่ะจ้ะ
กล้วยนิ้วมือนาง
นิ้วมือนางจ้ะ
อันนี้ครับอยู่ที่นอละจักบาทครับ
อันนี้นอละสามร้อยห้าสิบจ้ะ
สามร้อยห้าสิบบาทต่อนอ
จ้ะต่อนอ
ครับ
โอ้
จ้ะ
สุดยอดเลยปัจจุบันนี้พื้นที่ปลูกกล้วยแปลกนี่จักไรครับ
อ่าพื้นที่เฮียนน้ำมันรวมหมดทุกอย่างไหมค่ะสิบสี่ไร่ทั้งหมด
สิบสี่ไร่
จ้ะ
ครับ
โอ
รวมสระด้วยกล้วยแปลกน้ำจ้ะ
้ ครับ
หลักๆก็สิเป็นกล้วยแปลกแหละค่ะที่เฮ็ดให้เฮามีรายได้อยู่เลี้ยงตัวเฮาได้ตอนนี้
มีรายได้เลี้ยงตัวเฮาได้
จ้ะ
แม่น
ย้อนกล้วยแปลก
แม่นค่ะ
แม่น
ครับผมมีรายได้ทุกมื้อบ่
กะบ่ทุกมื้อแต่ว่ามื้อหน่อยมื้อหลาย
มื้อหน่อยมื้อหลาย
แม่นจ้ะบอกเลยว่ารอดแน่นอนคันเฮ็ดมาเฮ็ดกล้วยแปลกเอาง่ายๆจังมาห้อยนี่ก็นอละแปดร้อยเนาะ
ครับ
ครับ
จังตัวนี้ก็สามร้อยห้าสิบให้คิดคูณนอเอาโลดจ้ะคันขายได้หลายก็ได้หลาย
โอ้ ครับผมเอาแชร์วิธีการขายในเฮาปลูกแล้วเฮามีวิธีหลักการจังไดเนี่ยที่แม่ขายมีทั้ง
<laughs>
Facebook ส่วนตัว
จ้า
ครับ
อ่าแรกๆเนาะค่ะแรกๆก็คือเฮาเฮ็ดเฟซบุ๊กบ่เป็นเฮาก็
ครับ
ยกเคียกล้วยไปขายตลาด เอาเคี้ยไปนำเอานอไปนำ
ครับ
สรุปแล้วนอขายหมดก่อนหน่วย
อ๋อ
จากก็เลยเป็นความพลิกจากหันมาฮอดมื้อนี้บัดก็เริ่มมาเฮ็ด Facebook ตอนตอนโควิด
ครับ
เพราะว่าเฮาย้านโรคโควิดเฮาบ่กล้าไปตลาด
ครับ
จากหันมาทางสำบายค่ะบัดนี้บ่ต้องไปขายตลาดเลยส่งออนไลน์ทั่วประเทศจ้ะตอนนี้จ้ะ
โอ้ ปัจจุบันนี้ส่งออนไลน์ทั่วประเทศ
แม่นจ้ะส่งออนไลน์ทั่วประเทศจ้ะ
เริ่มต้นแรกๆเปิด Facebook มาเฮ็ดจั่งใดครับจึงมีลูกค้าเข้ามา
ที่แรกอะโพสต์ตั้งแต่ปลูกเลยจ้ะปลูกแล้วก็เจอปัญหาเขาก็โพสต์ลงได้กล้วยงามเขาก็โพสต์ลงจังซี่ไหมคะกล้วยพันธุ์ใดมาเขาก็โพสต์ลงบัดนี้คนมามักนำเฮาไหมคะ
ครับ ครับ
ก็เออมาเริ่มติดตามก็เริ่มเริ่มติดตามจากหนึ่งมาจนว่าฮอดหมื่นฮอดสองหมื่นจังซี่ไหมคะก็สิมาติดตามเฮาแล้วก็มักนำกายวิธีการเฮาเฮ็ด
อ๋อ ครับ
อ่าแล้วความมักก็คือกล้วยมันมีประโยชน์ทุกอย่างไหมคะ
ครับ
ประโยชน์ตั้งแต่ต้นจนว่าฮอดใบกักไหมคะ
ครับผม
จ้า
รากนี่ก็เป็นยามาพอแห้งแล้ว
แม่นค่ะ
ครับ เงานี่ก็ปกติเขาไปเฮ็ดจุลินทรีย์เนาะกล้วยได้
แม่นจ้า
แม่น
ลำต้นเลี้ยง โอ้ประโยชน์สารพัด
จ้า แม่นประประโยชน์สารพัดคือกล้วยจ้ะแล้วก็เป็นพี่เลี้ยงอย่างอื่นคนบอกว่าโอ้ยข่อยบ่มักปลูกกล้วยข่อยมักปลูกไม้อื่นเฮาสามารถเอากล้วยไปปลูกนำไม้อื่นได้เป็นพี่เลี้ยงได้พร้อมไหมคะ
ครับผม
กับประโยชน์รอบทิศจ้ะ
โอ้โหประโยชน์หลายอีหลีครับพี่น้อง
แม่นจ้ะประโยชน์รอบทิศจ้ะ
เรื่องกล้วย ตะกี้แม่ก็ไปโพสต์ Facebook วิธีการปลูกอหย่างต่างๆ
จ้า
คนก็มาเห็นในหน้า Facebook ซื่อๆนี่นะครับ
แม่นค่ะเห็นใน Facebook ติดตามจาก Facebook ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็ขยายจาก Facebook ไป TikTok
จ้าจ้า TikTok สิเป็นของลูกสาวเฮ็ดค่ะตอนนี้ก็คือได้ของ
ครับผม
TikTok ก็คือได้มีออเดอร์มาตลอดเรื่อยๆค่ะตาม
โอ
TikTok พ้อมันยุคใหม่เนาะมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยไหมค่ะ
ออเดอร์ ออเดอร์มาจาก TikTok เรื่อยๆ
จ้า TikTok
เมื่อเมื่อนี้ยอดขายหลายปานใดครับทั้งหมดที่ส่ง
มื้อนี้ยอดขายก็เกือบ สามพันจ้ะมื้อนี้ก็บ่ปานใดจ้ะ
เมื่อนี้บ่ปานใดได้เกือบสามพัน <laughs> โอ้
จ้า จ้าได้สองกล่องจ้ะ ส่งสองจังหวัดมื้อนี้
โอ้สุดยอดแห้งเลยครับเด้ออันนี้คือจุดเด่นของกล้วยแปลกพาพี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมอีกหนึ่งแนวทาง
จ้า จ้า ค่ะ
นะครับ การทำเกษตรนอกเหนือจากเฮาจิตมีผลผลิตไว้กินแล้วคือกล้วยแปลกนี่ขายมูลค่าเขาสูง
แม่นค่ะ
หายากของแปลกของหายากอยู่นี่เบิดเลย
จ้า แม่นจ้ะสะสมของแปลก
คือ สะสมของแปลกมีทุกสายพันธุ์หรือยังครับตอนนี้
จ้า บ่ทุกสายพันธุ์จ้ะอยู่นี่ประมาณสามสิบสายพันธุ์ได้อยู่จ้ะ
ประมาณสามสิบสายพันธุ์
จ้า
มีเหลือพันธุ์ไหนอีกบ้างครับตอนนี้
ก็สิเป็น
King
ห่วมไอ้คิงเนี่ยค่ะ
ครับ
คิงก็สิเป็นกล้วยนอกค่ะ
King of Red
King of Red เป็นสายพันธุ์กล้วยประเทศนอก
จ้า แม่นจ้ะ
สูง
จุดเด่นๆเขาคือจังไดครับ
สีเขาค่ะเขาจะมีได้สามสี
มีสามสี
จ้าออกไม่ไหมจะเป็นสีม่วงอมดำ
ครับ
คันออกมาจังน้อยเริ่มสีแก่ก็สิเป็นสีเขียวอมม่วง
ครับผม
พอจะสุกก็สิเป็นสีสีส้ม
ทุกปัจจุบันเป็นสีส้มไปเทื่อนึง
แม่นจ้ะสามสีจ้ะ
แม่นครับ สามสี
King of Red
ครับ
จ้ะ King of Red จ้ะ
นะครับสายพันธุ์เขานอละจากบาทตัวนี้ครับ
อันนี้นอละห้าร้อยจ้ะ
นอละห้าร้อย
จ้ะว่าหันพันหนึ่งเนี่ย
บ้าครับ
จ้ะแม่นค่ะตอนนี้นอละห้าร้อย
โอ้
จ้ะ
สุดยอด สุด ยอดป้าดอ่อนซ่อนน้ำเลยครับพี่น้องเนี่ย
King of Red จ้ะเป็นสายพันธุ์กล้วยนอกค่ะ
ครับผม
แล้วก็จะเป็นหัวเมาค่ะ
หัวเมา
จ้ะหัวเมา
อหย่างเนาะครับ หัวเมา
หัวเมาก็จะเป็นกล้วยนอกคือกันค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอ้สิบกว่าปีที่เพิ่นเฮ็ดสวนกล้วยนอกมาแล้วก็อยู่ได้เนาะครับ
นี่ค่ะ จ้า
ครับ
รับรองรับประกันสายพันธุ์แท้แน่นอนจะบ่
ครับ
นี่จ้ะอันนี้ก็จะเป็นหัวเมาค่ะ
มัวเมา
จ้า
ครับมา
อ้ากล้วยอหย่างคือโอ้โหใหญ่แห้งเด้อครับเด้อ
<laughs> จ้า
กำบ่หุ่มหมุนไหมครับ
แม่ค่ะหัวเมาตอนตอนนี้นอละห้าร้อยอีกประมาณเดือนก็ยังไม่มีนอให้เลยค่ะให้เลือกเบิ่งค่ะขายดีค่ะค่ะ
ครับ ขนาดหมากอ่อนได้เนี่ย
ขายดีโอ้
ลูกค้าจองบ่มีหอดนอ
นอนี่หายเกลี้ยงเลยป้าหน่วยใหญ่แห้งรสชาติเขาเป็นจังไดครับตัวนี้
จ้าหน่วยใหญ่ อ่าออกกล้วยไข่จ้ะไปทางกล้วยไข่จ้ะ
ทางกล้วยไข่ ครับแซ่บบ่ครับ
กระแซบด้วยจ้ะแต่ว่ามันหน่วยใหญ่กินผู้เดียวบ่ได้จ้ะ
โอ้ ผู้เดียวบ่ได้
ต้องแบ่งหมู่
เพอมันเหลือมันต้องแบ่งหมู่
ครับคันคันคันอยากผู้เดียวบ่ควรนี่
<laughs> ต้องแบ่งหมู่
บ่
สิกินเลย
บ่เหมือนหอดเครื่องหน่วยเออต้องส่วนหน่วยอยากนำ
ต้องส่วนหมู่อยากนำ
<laughs> จ้ะ
โอ
หัวเมา
้ถือว่าใหญ่แห้งอันนี้คือใหญ่สุดหรือยังครับนี่ครับ
บ่จ้ะมันคนนอหลายไหมค่ะปกติมันสิใหญ่กว่านี้จนบ่
ต้นนออะไร
แม่น
มีนอไปจ้ะ
ถ้ามันอ่อนพร้อมครับเนี่ย
ทั้งมันอ่อนทั้งได้
ครับ
มันอ่อนครับ
แก่ค่ะ
ช่วงนี้คือช่วงหน้าแล้ง
แม่น
แม่นจ้ะ
ช่วงเฮาขุดนอหลาย
ครับแรงแรงครับ
แม่นค่ะ
แม่นครับ
กล้วยแต่ละสายพันธุ์ก็พอได้เห็นอยู่ว่าความแปลกแต่ว่ายังบ่ทันได้เต็มที่
แม่นครับ
จ้ะ
แม่นครับ
ความ
ปกติ
จ้ะแม่น
ปกติก็สิสามารถใหญ่กว่านี้ได้ทุกสายพันธุ์เลยล่ะ
แม่นจะใหญ่กว่านี้งามกว่านี้อันนี้ทั้งแห้งทั้งแรงน้ำเฮาบ่พอพร้อมค่ะมันก็เลยได้น้อยจ้ะ
แม่นครับ
ครับผมมาในการที่เฮาปลูกกล้วยสายพันธุ์แปลกในการดูแลเหมือนกล้วยปกติบ่ครับ
ปกติ
ปกติจ้ะ
ครับปกติทุกอย่างเลยครับ
ปกติเลย
แม่นจ้ะ
แม่นครับ
โอ
สังเกตเบิ่งนี่น้ำมีเนี่ยบ่มีเนี่ยนี่เป็นเดือนแล้วของกัน
้
ครับ
ปาด
ใหญ่น้ำมานี่มันก็ยังหลอดเฮ็ดง่ายมันกล้วย
เป็น เฮ็ดง่ายอีหลีเนาะครับ
จ้ะ
แม่น
ทนแล้งทนฝน
แม่นจ้ะ
ปลูกง่ายตายยาก
แม่นกับกล้วยเนี่ยค่ะใส่ประโยชน์ได้หมดทุกอย่างกับกล้วยพร้อม
ครับ โอ้แล้ว
เรื่องเรื่องกล้วย
จ้ะ จ้ะ
ครับผมเรื่องกล้วยกล้วย
นี่แหละค่ะความงามของนี่ผมก็สิเด่นอย่างนี้มึงงามจ้ะ
ครับ โอ้นี่นี่ผมมักผมมักอยู่เด้อครับเด้อนี่เด้อครับเด้อ
ๆนิ้วมือนางครับ
งาม
โอ้ขนาดหน่วยเขามันสิลักษณะคือจังกล้วยหอมทองหน่อยในเซเว่นไหมผมมัน
แม่นจ้ะคล้ายๆกัน
มันสิหน่วยพอดีแหลม
จ้ะแหลมๆ
แม่น
ๆโอ้งามดี
เขี้ยใหญ่พอนี่มันหน่อยเลยจ้ะมันทั้งขุดนอน้ำเนี่ยน้ำบ่พอเนี่ยมันก็เลยเป็นบ่ค่อยสมบูรณ์
เยอะ ครับ อยู่อยู่นี่ของกล้วยแปลกม่อนนี่ได้ขายผลผลิตจักเทื่อบ่ครับ
ผลผลิตนี่บ่ค่อยได้ขายเลยจ้ะขายแต่นออย่างเดียวตอนนี้
เน้นนอเลย
เน้นนอเลยอันหมู่นี้มีแต่ของเป็ดของไก่กับคนมาเยี่ยมสวนมาซิมเบิ่ง
โอ้มีแต่คนเขามาเยี่ยมสวนก็สิได้ชิม
จ้ะ แล้วก็มาซิมเบิ่งแม่นจ้ะ
ครับผม
เพราะว่าเฮากันนี่ไหมค่ะขายขายนอเน้นนออย่างเดียวค่ะ
ครับ เน้นนออย่างเดียว
แม่นจ้ะหน่วยนี่เป็นอาหารไก่เลยล่ะเดี๋ยวนี้
ไก่หัน
<laughs> มื้อเช้าก็สองเขี้ยของไก่
โอ้เรื่องปศุสัตว์นำอยู่นี่ก็พ่อได้ให้เป็ดให้ไก่กิน
จ้าแม่นจ้ะ แม่นความมักความสุขจ้ะ
โอ้ ครับครับแล้วแถวนี้เลยครับแม่เจี๊ยบครับเนี่ย
อ่าแถวนี้สิเป็นไข่แฝดค่ะไปเลยหมดเลย
อันนี้ไข่แฝดเบิดเลย
แม่นจ้ะไข่แฝดสยาม้
โอ ไข่แฝดสยามครับตัวนี้สองออกสองนี่คือมาห้อยเนาะครับเนาะ
เดี๋ยว จ้ะ จ้ามาห้อยจ้ะ
ครับผม
จ้ะ
โอ้เสียดายมีโอกาสอยากมาเห็นช่วงที่ผลผลิตเขาเต็มที่อยู่เนาะครับเนาะ
แม่น
จ้าเดี๋ยวเสีย
เดี๋ยวขออนุญาตมาใหม่
จ้าเดี๋ยวค่อยมาอัดใหม่อันนี้มันช่วงนี้มันมันบ่งามเนาะจ้ะ
ครับครับ
หอมส่งไปหอมหอมเตียงค่อยงาม
มะม่วงสูง
ครับ
อันนี้ก็
ว่าหมากมันไงวะ
โอ้หมากมันนั่น
อ๋อหมากกลม
หมากกลมอยู่แต่ว่ามันเคี่ยวผสมบูรณ์มาได้
ครับอันนี้
อันนี้หอมสูง
เอ้า อันนี้เป็นหอมยังครับเนี่ย
หอมสูงจ้ะหอมม่วงสูงมันสิมีหอมม่วงเตี้ยอีกอะต้นหนึ่งในภาพไปเบิ่ง
กล้วยหอมม่วง
สูงจ้ะ
โอ้กล้วยหอมม่วงสูง
ค่ะ จ้า
โอ้นี่คือสีเขางามเด่นนี่นะครับเนาะ
จ้างามอยู่จ้ะ
หน่วยตึงกลมดี
งามกระแสบพร้อมแม่นจ้ะ
โอ้ กล้วยหอมม่วง
จ้ะหอมม่วง
มันจะมีสายพันธุ์สูง
อ่าแม่นครับ
กับเตี้ย จ้ะ
กับสายพันธุ์เตี้ย
แม่นจ้ะคันสูงสินอละร้อยจ้ะคันสายพันธุ์เตี้ยสินอละสองร้อยจ้ะ
อ๋อเตี้ยจะแพงกว่า
อ่าจ้านี่ห้องยางเบิ่งกันเลยค่ะใกล้ๆ
ช่องเขาสีงาม
ครับผมไปครับ
ทรงงามเขี้ยใหญ่ก่อนสูงพร้อมจ้ะ
ว่าครับกล้วยหอม
แม่น
กล้วยหอม
ยก หอมเตี้ย
ม่วงเตี้ย
ม่วงเตี้ยหอมม่วงเตี้ย
ครับครับครับ
ผู้เดียวยกบ่ขึ้นละจ้ะคันแม่นออกกันที่ว่าสมบูรณ์
โอ
ต้องหามส้องคนไหมค่ะ
ครับ
อันนี้จ้ะ
ป้าสุดยอดเลย
รุ่นเนี่ยอันนี้
โอ้เตี้ยก็กันเลย
เตี้ยว่ากันหลายเราหามสองคนพอมันนี่เขาบ่สมบูรณ์นอบ่มีหรอกค่ะคนนอขายหลาย
ใหญ่ใหญ่คือกันบ่ครับนี่ครับ
ใหญ่ใหญ่กว่านี้อ่ะใหญ่กว่านี้เครือเขาใหญ่ทั้งเครือใหญ่ทั้งหน่วยใหญ่ไหมค่ะ
ใหญ่กันครับต่อเครือเขาใหญ่ ครับ
ป้าตัวสวยงามนำนะครับเนาะโอ้จังไดยังเป็นสรรหามาปลูก
จ้า มักไหมมักมักความแปลกมักสีที่แบบมันแปลกๆจังสิแม่จ้ะ
ครับผม
สังเกตใบนะครับถ้าเป็นอ่าหอมม่วงเตี้ยใบเขาจะเป็นกล้วยหอมไหมเนี่ย
ครับครับ
ถ้าเป็นไอ้หอมสูงบ่ม่วงสูงก็จะเป็นก็ยังกล้วยน้ำว้าเมื่อไหร่
จ้ะใบ
อ่า
อ๋อ
จะต่างกันอยู่จ้ะมันคนละทรงค่ะ
คนละช่องเลยนะครับ
ใบเขาจะคนละทรงแต่ว่า
คนละช่องเลยแม่นครับ
แมนถ้าเบิ่งใบออกอยู่
ผลผลิตหน่วยหน่วยอันนี้สิหลายกว่า
อันอันนี้ใหญ่กว่าจ้ะหอมเตี้ยจะใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าครับ
รสชาติเป็นไงครับ
ใหญ่กว่าย่างกว่า
คือกัน
คือกันเลย
เรื่องเรื่องรสชาตินี่เหมือนกันกับหอมสูงหอมเตี้ยแต่ว่าหอมเตี้ยทรงเขาจะสวยกว่าหน่วยเขาจะใหญ่กว่าเครือจะใหญ่กว่า
แม่น แม่น
ครับ
จ้ะ
ตัดง่ายกว่า
โอ้แสดงว่านี่น่าปลูกกว่า
อัน แม่นจะน่าปลูกกว่าอันจ้ะเสียดายเนาะมันมีแต่บ่สมบูรณ์
ครับ
ถ้ามา
นอกับก้นไหลพร้อม
มาของใหญ่นี่
ตัวนี้จ้ะตัวใหญ่ใหญ่ผ
นี่แหละครับ มาของใหญ่
มาของ
ู้เดียวยกบ่ขึ้น
ป้าดมาของไงต้องตัวนี้
แม่นจ้ะตัวนี้
แม่นครับ
โอ้ผมอยากได้เลยผมเป็นคนมาของไง
แม่นจ้ะนี่ล่ะยกบ่ขึ้นเลยรุ่นนี้จ้ะ
โอ้ สุดยอดแฮงเดี๋ยวคันมีโอกาสผมสิมาสื่อสายพันธุ์น้ำหลายๆอันอยู่
จ้ะ ได้ได้จ้ะบ่ยาก
ทั้ง เท่าที่เบิ่งมานะครับที่อยากได้ก็คือหนึ่งเลยมาห้อย
จ้ะ
เพราะว่ามาห้อยถ้าบำรุงดีๆก็คือใหญ่แห้งอีหลี
ใหญ่แห้งจ้ะใหญ่
ใหญ่ใหญ่ครับ
ครับอย่างที่สองก็คือนิ้วมือนั่ง
เลยจ้ะ แม่นจ้ะ
แม่น
ก็ใหญ่คือกัน
คิงก็ใหญ่
ใหญ่จ้ะ
กล้วยหินก็อยากได้
ใหญ่
ครับ
กล้วยนี่อยากได้เบิดแล้วบอกแล้ว
แม่ <laughs> แม่นจ้ะ
สรุปก็คืออยากได้เบิดเลย โอ้น่าปลูกเพราะผมเป็นคนมักปลูกกล้วยคือกันนะครับเนาะ
แม่นจ้ะ
อ่ะโอเคแล้วครับแม่ครับ
ค่ะ
สำหรับมื้อนี้พาพี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมแหล่งที่น่าไว้ใจน่าเชื่อถือได้แล้วก็ราคาเป็นกันเอง
จ้ะ
นะครับเนาะ
ปรึกษาได้
ครับผมสุดท้ายนี่แม่มีหยังจะฝากหาพี่น้องที่รับชมบ่ครับ
ก็ฝากหาคือว่าหนึ่งอยากให้พี่น้องเกษตรเฮาเนาะค่ะก็คืออยากให้คันเฮ็ดหยังก็คืออยากเฮ็ดตามใจมักบ่อยากให้เฮ็ดตามกระแส
ครับ
คันคันตามกระแสแล้วมันสิอยู่ได้บ่โดนค่ะ
ครับ
ถ้าเฮ็ดตามที่เฮามักอีหลีคือจังกล้วยแปลงสิคันเฮามักเฮ็ดมันก็อยู่ได้โดนแม่นว่ากระแสลงเฮาก็อยู่ได้ต่อไปจังซี่แหมค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วเราก็ขายก็ขายความรู้สึกเฮานี่ล่ะคันเฮามักว่ามันดีเฮาก็ขายความรู้สึกเข้าไปนี่ล่ะค่ะแล้วคอยเฮ็ดคันคนเริ่มต้นใหม่ก็ศึกษาเบิ่งหลายๆเพจหลายๆเฟซเบิ่งนำนะคะ
ครับ
ค่ะคันมีอันไหนสงสัยเรื่องว่าปลูกจังไดขายจังไดเฮ็ดจังไดโทรหาก็ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
โทรเข้ามาสอบถามได้
สอบถามได้ค่ะ
ครับผมเอาฝากช่องทางการสั่งซื้ออีกในจักรอบครับแม่
อ่าช่องทางการสั่งซื้อเนาะ Facebook นะคะบ้านไร่สวนสุขค่ะอ่าเบอร์โทรศัพท์นะคะศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ สี่ หนึ่ง หก สาม สี่ หนึ่งจ้ะ
ครับ
ค่ะ
ตามที่ขึ้นมาให้บนหน้าจอครับพี่น้องครับ
ค่ะ
สามารถทั้งโทรแล้วก็ เข้าไปเบิ่งใน Facebook ได้
ได้ค่ะ
นะครับเลื่อนเบิ่ง
หรือว่าอยู่อยู่ใกล้ๆก็แวะมาเบิ่งก็ได้ครับ
ว่า
จ้า
ครับอยู่ใกล้ๆก็สามารถแวะมาเบิ่งได้
ค่ะ
แม่นครับ
ป๊าดอู้ผมฮ้อนแห้งเนาะครับ
เนาะฮ้อนบักแห้งเลย
บรรยากาศช่วงนี้จะยอมรับเลยว่าฮ้อนแห้ง
แม่นจ้ะจนเลือดต้นกล้วยพุ่นละจ้ะ
เงินแต่พ่อกับแม่ยังไงบ่ใส่หมวก
<laughs> มันชินเลยไหมจ้ะ
เขา ชินแล้วเขาสวนบ่ใส่หมวก
จ้ะ จ้ะเขาสวนยางไป
แม่นครับ
ครับจังช่วงนี้มันมันแรงมันฮ้อนแรงแห้งกล้วยกับผลผลิตบ่เต็มที่
แม่นจ้ะ แม่นค่ะ
แต่ว่ามีโอกาสแวะมาก็เลยพาพี่น้องเข้ามาชมในมื้อนี้นะครับพร้อมกับ
มาเบิ่งพันธุ์แท้ครับ
ค่ะ
ทำคลิปวิดีโอมาเบิ่งพันธุ์แท้
จ้ะ
อ่าโอเคครับพี่น้องครับสุดท้ายนี่ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการมาจนฮอดช่วงท้ายเฮาเนาะครับเนาะขอบคุณ
ค่ะ